ทียิ่งไปกว่านั่นบอวนควนคบเจ้านายผูคมเห่งตนนามาตุราตนาตยสขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจุมีเดพระราตนตาเตย อภิวัตน,นานมประจอมไตยลำคาพระพุทธ,ธผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐมอภิวาทกาบก้มพระทมซองผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้นผู้เป็นพื้นนะบุญล้นบระสังฆองค์เอกวัฒน,นานกไวกมาก้มกราบการขอาการครูบาอาจารย์พระทรงสมณินกาวประกินกระสารธรรมตะเล็กหน่อยในสวงก่อนสั่งพันทหารขอมมอนิ มนินทาวันัมโพชาคาภาสัมภวาสุนทรีสารนังปานินังวานิไม่หังปีนายตังมะนังขอพระสัตธรรมนันอําภัยนิหองเ่งบงกตคือพระโอษของพระจอมมุนีผู้เป็นที่เพื่งของสัตว์ทั้งหลายจงกระทำใจของข้าพระเจ้าให้อบอิม่ม ความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแกท่านสาธุชนมื่ทุกคนทุก่านที่ได้มา่วามกันปาลบุญกุศลอันจะเป็นที่เพิ่งให้กับตนเองในส่วงภาคเศร์ของวันนี้ <c oughs> กันยังพอมีเวลาจะเล็กน้อยที่จะนาสาระธรรมมา่อกากล่าสุกันฟังมีคาถาคาถาหนึ่งที่เพิ่นได้กล่าวไว้ นาเสเวพรุสังสมิงนาจาเสวยามัชจริงตโตอภปคันหังสามิงเนวานิคหิตังตถโตป็นบอกว่านาเสเวพระสังสามิงนาจาเสวยามัชจริงตโตอภปคันห ah ังสามิง เนวะนิคหิตังตะตูแปลเป็นภาษาบ้านเราบอกว่าบุคคลบอควรซ่องเสพเจ้านายผู้หยาบคายด่าวา่าบอควรเซพเิงบุคคลผู้เป็นเจ้านายที่ขีดทีเจ้านายขีดทีกับบคุคคลเสบที่ยิ่งไปกว่านั้น บ่ควครคบเจ้านายทีบ่ให้เกียรติตุนเองและทียิ่งไปกว่านั้นบ่ควครคบเจ้านายผูคมเห่งตุนอันนี้เป็นคาถาที่มันกระลาวไว้เพื่อนบอกว่าเจ้านายในก็ตามหัวหน้านก็ใดก็ตามที่ก่าวแต่วาจา่าหยาบคายก่าวแต่คํำว้าที่บ่มวน ก็อาจจะเป็นประมาณว่าเป็นไอยคําของอาสัตว์บรุษเป็นบางวาฮาวาหุง <c oughs> โดยประการที่โบมวนนั่นแหละบบควนเสพเจ้านายแบบนั้นเนอ้อบ,บ่บควนครบโบควนเข้าไปใกล้โบควนที่จะไปเป็นลูกน้องของบุคคลผู้มีวาจา่ายาบคายนั่นเป็นไนะบบคลลและอีกอย่างหนึง่งเจ้านายใดมีความตะนีที่เหนียวมีความขีดทีกับบุควคบเอ้อ เจ้านายบางคนนี่เนาะขีดทีให้ยุ่เงินเดือนนะนะแต่ว่าน้าใจอย่างอื่นบ่มีเลยบ่มีเลยที่จะแบ่งปันเข้าปาอาหารบ่มีเลยที่จะแบ่งปันเสื้อผ้าอารณ์เป็นต้นเจ้านายแบบนี้ขี้ที่แบบนี้เนี่ยกับบางคลคบบาคคลเสพบาคคลเข้าไปใกล้บาคคลไปเป็นลูกน้องเขาถ้าเขามีความขี้ที่แบบนี้มีได้นอกเจ้านายเป็นี้ยังไมบ้าง ที่ยิงไปกว่านั้นบอควนคบเจ้านายผู้ที่โบให้เกียรตัวเองเจ้านายใดก็ตามโบย่องยอบซันลเซริญเลยบบเคยดอกจะเอาคุณของลูกน้องนี่ยไปย่องยอไปสัรเสริญมีแต่บบให้เกียติบให้เกียริลูกน้องตัวเองเลยประมาณนั้นเจ้านายแบบนี้ก็ยิ่งบ่ควรคบหา ยนนิ่งบกคนครบหาต้องให้เกียรติกันแล้วกันที่ยิ่งไปกว่านั้นมันบอกว่าเนวะนิกะีต่างต่าโตแต่ว่าเจ้านายที่เฮงกว่าหันบกคนครบยิงกว่นหันเป็นไถคือเจ้านายผู้คมเหงคมเหงทุกทางแหละเงินเดือนก็นให้ยากสุดเลยพี่เนาะสีเมื่อบ้านเมื่อซองกับบ่ยอมให้เมือ่อสีพักเรียกเกับบ่ยอมให้พัค โอ้โหเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยคูดฮีดเฮ็ดโดยประการที่ลูกเน่นี่นะต้องประสบทุกเจ้านายแบบนี้กับบุคคลครอบบุคคลขอสบสบเลยเพราะเหตุใดล่ะเพราะว่าถ้าไปครบเจ้านาย4ประเภทนี้จะมีแต่ความมิบัติจะมีแต่ความเสื่อมสูญบ่มีความเจริญจึงบุคคลคบบุคคลสบจึงในเนาหนเจ้านายที่ ก่าวแต่คำว่าหยาบคายสองเจ้านายผู้ตนีทีเหนียวสามเจ้านายผู้บอให้เกียรติตนเองสี่เจ้านายผู้คมเหงนะเจ้านายผู้คมเหง <c oughs> พาะาะนั้นบุคคลใดผู้เป็นเจ้านายนี่นะเป็นหัวหน้านี่นะก็ควรที่จะเว้นจากควมประพุิเชนี ถ้าหากว่าเว้นจากความประพฤติเน,นี้ก็จะมีแต่คนเข้าใกล้อยากเป็นลูกน้องอยากเข้าไปหาอยากไปซอยไปเรือ,อเว้นจากย่านละ่ะเว้นจากการเบ้าคําอยาบพายก่อนอเว้นจากการตนีที่เหนียวเว้นจากความขี้ทีเว้นจากการที่บ่ให้เครียดลูกน้องและก็บอคมเหงลูกน้องถา้ามีคุณธรรมเหล่านี้ ในเจ้านายไหนเจ้านายคนนั่นก็ซื่อว่าเป็นเจ้านายที่ลูกน้องคนคบคนเสพคนเข้าไปไกลพระราพุทมีพระพเจ้าได้ตรัสสอนเรื่องของความประพฤติของเจ้านายกับลูกน้องพระองค์ได้ตรัสเรื่องของทิศทั้งหลายเห็นบ่ทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลังทิศเบื้องขวาทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องเทิงทิศเบื้องลุมเพิ่นได้ตัดไว้ในนี้ทิศเบื้องหน้าเป็นอย่าง่ะทิศเบื้องหน้ากะ พ่อแม่ที่เบื้องล่างกับลูกเต้าที่เบื้องขวากับครบาอาจารย์เบื้องซ้ายกับมีตรสหายที่เบื้องถึงกับสมณะพามที่เบื้องลุมก,าากับกข้าทาสกรรมกรคนทับไสพระราผู้มีพระพพเจ้าตัดเตือนสิงขารกะมานุบบอกว่าให้พญายามปกปิดทิศเด้อให้ไหวทิศแต่การไหวทิศในความหมายของพระอริยเจ้านี่งางเพิินบ่ได้ไหวแบบอื่นนะ แต่วความเป็นจริงแล้วเพิ่นไหวแบบใดล่ะเพิ่นไห้โดยวิธีการที่ประพฤติต่อกันโบแมน่าไหวโดยการไปกาบหันไปทิศนี้แล้วกาบหันไปทิศนั้นแล้วกาบบ่แมนแบบนั้นนะการไหวทิศในอริยวินัยนี้เป็นตั้งหา้าพระพู้มีว่าเจ้าก็สแสดงการไหวทิศเบื้องหน้าคือพ่อแม่เหตุแบบใด ทิศเบื้องลังเฮ็ดแบบใดทิศเบื้องครัวเฮ็ดแบบใดทิศเบื้องซ้ายเฮ็ดแบบใดทิศเบื้องทิงคือสมณะความควรขาบไหวแบบใดและทิศเบื้องต่ำคือข้าทาสก,กรรมกรคนรทำไส้ลุกนอกนี่นะควรประพฤติแบบใดพระองค์เลยบอกว่ามานพเอ๋ยทิศเบื้องลุมอันเจ้านายหรือหัวหน้าควรปกป,ปิดให้เกิดความสามร้านให้เกิดความฝาสุขนี่ด้วยเหตุธาระกัน ต้องปกปิดด้วยเหตุหาประการเด้อเหตุแหาประการมีอย่างใดจื่อเดินผู้ใดเป็นเจ้านายหนึ่งจัดการงานให้เหมาะสมเหนบ่จัดการงานให้เหมาะสมกับลูกน้องโอ้ลูกน้องเขามีศิลปะวิทยาแบบนี้มอบให้เ็ดแบบนี้เจ้าปอซี่ให้ไปเป็นผู้บริหารนี่บ่้ด้ต้องให้เหตอีกแบบนึงเนาะเป็นซานตัดผมมาจะให้เศแบบอื่นเมือนเดิมต้องเ็ดเรียกที่เหมาะสมกับตนเอง ไปเลยบอกว่าจัดการงานให้เหมาะสมก่อน 2. ให้อาหารและรางวัลต้องให้อาหารให้รางวัลแก่ลูกน้องเฮ็ดดีเนาะก็ต้องมอบรางวัลให้แบ่ปปงปันเข้าไปอาหารให้ข้อที่3ในเวลาเขาเจ็บป,ป่วยก็รหกษาลูกน้องจบเป็นเอ็นอุน่นก็ต้องรักษาเขาหายุกหายามา ให้เขาบริโภคให้เขาหายป่วยซีให้ของอันมีรสชาติแปลกๆได้ของอันนื่นมาที่มีรสชาติแปลกๆมาแต่ทางซ้าเหนือได้ยังมาแค้นนึกบอมาจากท่าแขกด้ขนมปานมาจากราวงพ่าบางด้ไข่ขนมขี้นูเนาะโตเอาพุ่น่ะ กับอย่างกระทอดไข่เนาะไข่แห้งนะแจ่วบ่งโอ้เมตุบันดี่าลืมเมื่อด้แจ่วบ่งแจ่วบ่งหลวงข้าบางมาแต่ปากลายเด้มีอย่างอาหารแปลกๆปากลาย <c oughs> ข้าวปุ้นแห้ง <c oughs> ข้าวปุ้นปากลายบ่มีน้าค่ยแบ่งปันอาหารที่มีรสแป๊กๆให้เนาะ,ะได้ของดีๆมาก็แบ่งปันให้ลูกน้องอย่าลืมด้วยขอสุดท้ายเด้ดปล่อยให้ในสมัยหม่เชิงว่า ควรให้เขาพักบางครั้งบางเวลาอา้าวบางบอนเขาพักมือดับบนันสินให้เขาพักแม่นบอนกบางบอนเขาพักสงการปีไม่บอวันวิสาขาบูชาบอกมาคะบูชาบอกันเขา้าพัรษาวันออกพัรษาบอกมือหอเขาา้าซาห่ออเข้าระดับดินบ่จังสินหนะกะพักให้เขาเออให้เขาพักเอินว่ป่อยให้ในสมัยพระผู้มีพระเจ้าจบอกว่ามานปเอ้ย ผู้เป็นหัวหน้าควรปกปิดชิดเบื้องต่ำด้วยเหตุหาประการนี้จือเนาะ 1. จัดการงานเหมาะสม 2. ให้อาหารและรางวัล 3. าหักษาในยามที่ป่วยไข้ 4. แบ่งอาหารอันมีรถแปลกหรือสิ่งของที่แปลกๆ 5. ให้พักเวียกในเวลาที่สมควรื่ยเราไปให้ในสมัย พุทธเจ้าเลยบอกว่ามานบจิตเบื้องตามอันบุคคลปกปิดอันเจ้านายปกปิดแบบดีแล้วลูกน้องนั้นยอมเฮ็ดตอบเจ้านายด้วยฐานะ5ประการเช่นเดียวกันคันว่าเจ้านายใหญ่เฮ็ดคุณแบบนี้เหุ้เกิดขึ้นกับลูกน้องนี่นะมีอุปการะคุณซื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณกับลูกน้องแบบนี้แล้วลูกน้องก,ก็จะเฮ็ดตอบแทนด้วยเหตุ5าประการถ้าประการนั้นมีอย่างหนึ่ง ลุกขึ้นไปเหตเวียกก่อนเจ้านายตื่นดึกลูกเศร้าไปเหตเวียกก่อนเข้ากลางก่อนเหตเวียกก่อนเจ้านายบ่ใบเร้ากว่าจะไหน,อปปส,น,ไไหนสองพักหลังเนาะเวลาพักก็จะเลิกเลิกเวียกหลังเจ้านา,า,ายภาษาบ้านเราตื่นก่อนนอนหลังประมาณนั้นแหละเนาะเลิกเวียกก็เลิกเวียกหลังเจ้านายเฮ็ดก่อนเลิกหลังแต่๋ยสมมตินี้บ่แม่นเต้นเนาะ เข้ามูกการ8ปดโมงด้เก้าโมงครงหอดเลิกการ1ิบสองโมงด้วสิบโมงครงเลิกอย่างนี้นะตอนบ่ายนี่เข้าการบ่ายโมงครุ่งแูล่ะสองโมงครงจังหอดเลิกการสี่โมงคร่งสามโมงคร่งไปแล้วอ่าแบบนี้นะเอิญว่าเป็นลูกน้องที่ใส่บัวได้เนาะอาจจะเป็นเพราะเจ้านายนะี่นะบัวได้เฮ็ดเฮ็ดหาประกาศนั่นกับเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้านายเฮ็ดเฮ็ดหาประกาศแล้วพุทธเจ้าเลยบอกว่าเขาจะ ลุกขึ้นไปเหตุเวียกกนขันยันเห็ุเวียกเขาจะเลิกเวียกหลังเจ้านายนะและข้อที่สมเขาจะถือเอาแต่ของที่เจ้านายให้เขาจะมีความซื่อสัตย์ได้บ่เนี่ถ้าเจ้านายให้ต่อลูกน้องอะ่ะลูกน้องก็จะซื่อสัตย์ต่อเจ้านายอันใดเจ้านายให้จังเอาอันใดว่าให้ว่าเอาความซื่อสัตย์สุจริตมันจะเกิดขึ้นในใจ่เพราะว่าอย่างเก่งใจเจ้านานย โอ้เจ oh, si, ้านายเขาดีปนี้เขาที่จะประพฤติบดีต่อเจ้านายนี่มันบ่เะเหมาะสมบ่กวรได้เขาก็เลยจะถือเอาแต่ของที่ให้สีเฮ็ดเวียกให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะเขาก็จะพยายามเห็ดเวียกให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนี่ย่าง่ะเจ้านายดีคขันเจ้านายดีผู้ใดก็ยังเห็ดเวียกให้ดีขึ้นแม่นบ่คันเจ้านายบดีต่อตัวเองเลยโอ้ยก็บ่อยากเอาไปไเนาะว่าแต่เจ้านายออกไป ทางนีลี่รถ่อยากเฮดเวียก์รถแบบนี้ก็มีนะสุดท้ายพระพุทธเจ้าบอกว่าจะนําคุณของเจ้านายนั่นไปสรรเสริญเนะขาก็จะนาคุณไปสรรเสริญว่าโอ้เจ้านายของข่อยดีแบบนี้ดีแบบนั่นเป็นคนบอตานีบอทีเหนียวเวลาเจ็บป็นอีนรุ่นเพื่อนก็ดูแลรักษาได้เนะพิ่นมักแบงมากปันเขนา้าน้าซ้ําปลาผ้าพรทอนสบายวาเวลาที่มี เรื่องจำเป็นต้องกลับบ้านกลับซองต้องได้พักได้พรเพื่อนกะให้พักให้พอไดนะ้อันใดเพื่อนได้มาที่มีรสชาติแปลกๆบอกเป็นของแปลกๆเพื่อนกะแบงกบปั่นขอเขาไดเขารู้สึกดีกับเขาเขาจะนําพุณของเขาไปสรรเสริญบอกจะนําคุณไปสรรเสริญถ้าหากว่าเขาให้บีตจาเขอเนี่แหละก็แเนนอนแหละโบมีดอกที่เขา,ะเขาจะนําพุนของเขาไปสรรเ,เ,เ,นเ,นนเ,เสริญพระาพุทธเจ้าเลยบอกว่า มานพเอ๋ยจะหากว่าบุคคลผู้เป็นเจ้านายปกปิดชิตเบื้องตา่าด้วยเหตุหาประการนั่นแล้วลูกน้องผู้เป็นทิศเบื้องต่าก็ยอมเฮตดตอบเขาด้วยเหตุหาประการนี่คือกันจือ่อบอาเอาเอาจ้าน,น,นายก่อนเจ้านายต้องเฮ็ดหย่างก่อน1น่งเ <c oughs> จ้านายต้องเฮ็นหย่างถุ ฟังธรรมจบกันลืมพร่อมเนื่องเลยจัดการงานให้เหมาะสมกับลูกน้อง 2. ให้อาหารและล้างวัน 3. าักษาในค้าวที่เจ็บไข้ได้ป่วยสต่อดูให้ของที่มีรสชาติแปลกแปกหปล่อยให้ในสมัยคือให้พักในเวลาที่ควรพักเนะ เมื่อเจ้านายเฮ็ดคิด5ประการนี้แล้วลูกน้องก็จะเฮ็ดตอบหาประการเช่นกันคือตื่นหรือลุกไปเฮ็ดเรียกกรเจ้านาย 2. เลิกหลังเจ้านาย3ถือเอาแต่ของที่เจ้านายให้4พยายามเฮ็ดเรียกงานให้ดีขึ้นกว่าเก่าและสุดท้ายสุดท้ายนำผลของเจ้านายไป สรรเสริญเนาะอันนี้กาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงไว้ในสิงขารกะสูตรนั้นมาเตือนเขาเอาเอบุคคลใดจะเป็นเจ้านายเขานี้นะก็ต้องหู้หู้บริหารลูกน้องและอย่าปล่อยให้ความขี้ทีมันเกิดขึ้นในใจนะอย่าปล่อยให้ความขี้ทีต้องมีการแบ่งปันมั้บ่มีการแบ่งปันการแบ่งปัน,กา,ปนการเงื่อ,อนเพาะนี่ก็หลายแนวได้ แบงปันป่นคําเว่าที่ดีงามก็ได้เนาะแบงปันเข้าฟอ,องก็ได้ใส่เหลือเกลือกุลในคราวที่จําเป็นก็ได้อย่างนะที่นะนี่เิ็นว่าแบงปันป่น,นเลยยกคาถาขึ้นมาว่าส่ฟังในส่วนเบื้องต้นนั่นแหละว่าบุคคลบคบ,บครคบโบครเสพเจ้านายผู้หยาบซ่ากล้าแข็งและบคบ,บครคบบบครเสพเจ้านายผู้ตันีที่เหนียว ยิ่งไปกว่านั้นเจ้านายใดทีบอให้เกียรติตนเองก็บอกครคบทียิ่งไปกว่านนั้นเจ้านายผู้มักพมเหงลังแก่กะบอกครคบเป็น,ยน,ยนาาอย่างยิ่งเลยเนาะแต่หากอยากให้ลูกน้องคบหาเจ้านายก็ต้องปรับปรุงโตลูกน้องก็เช่นเดียวกันหู้ว่าเจ้านายเป็นไปนั่นกะบอกครเข้าไปคบบอกครเข้าไปเสพไปไกลโดยประกันทั้งปวงเนาะอะไรเนาะกะคงจะ พอสมควรเกเวลาแล้วนำธรรมะมาบ้ามากล่าวแต่เพียงเล็กน้อยก็ขออนุโมทนาส้นรสมยินดีนำความตั้งใจอันดีงามของบุสุิผู้สุขคนก็ให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเราทุกทานจงมารวบมารวมเป็นตาบะเป็นเดชะเป็นพลวัปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามทรงให้เขาทุกคนทุกทานจงประสบพบเจอิเต็มความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคัย ถ้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็พอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกฐานจงสำเร็จจงสำเร็จโดยท่วกันทุกฐานทุกคนเถิด